สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพอมแพมอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆเนาะตอนนี้แพมอยู่ที่ค่ายเกม PP นะคะ อยู่กับเกม sweet bonanza Xmas นะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะว่าช่วงเวลานี้มันจะแตกให้ไหมนะ เดี๋ยวขอไปที่เบ็ด10นะคะ แล้วก็ซื้อไปเลย 1,000 เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลย เอะอะซื้อนะ ไม่รอนะ ซื้อมันถึงจะได้เห็นผลเร็ว เห็นเงินเร็วอะไรอย่างเงี้ย ไปได้หมุนฟรี10 ครั้งนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกัน ดูมันจะแตกให้ไหม มันจะขิดไหมเนี่ย ช่วงนี้มันเกลือไหมทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจนะ แพมก็ไม่ค่อยได้เล่นช่วงเย็นสักเท่าไหร่นะ แต่จะลองดูช่วงเวลานี้มันจะเป็นยังไงจะแตกไหม คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะ เอาแตกไปแล้วเว้ย แตกแล้วทุกคน ได้เท่าไหร่นี่ ได้เท่าไหร่นี่ มัวแต่พูดจนลืม รับไปเลย800กว่าบาทจ้า ไปต่อค่ะไป ขอตัวคูณเยอะๆนะ ขอตัวคูณ ไอ้ตัวระเบิดน่ะ ได้ปะ ได้ปะ อยากได้มากเลยอ่ะ ถ้าได้ตัวคูณมาจะดีมากเลย ขอให้ตกที่ระเบิด อุ๊ย ได้ไหม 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 อุ๊ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ ก็ระเบิดไปเลยสิคะ ได้ตัวคูณ10กับแล้วก็3เนาะ ไป รอบนี้ได้เท่าไหร่ละเนี่ย ตุดึบ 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 โอ้โห ก็รับไปเลยจ้า 300 กว่าบาทนะคะก็เหลือหมุนอีก4ครั้งนะคะ โอ้โห ตอนนี้ก็ได้ทุนคืนมาแล้วนะเดี๋ยวลุ้นต่อไป อุ้ย ได้ตัวคูณอีกแล้ว ได้ตัวคูณอีกแล้ว โอ้โห แต่ว่ารอบนี้ทำไมคูณน้อยจังวะ อุ้ย เหลือหมุนอีกแค่2ครั้งเองทุกคนจะขิดไหมเนี่ย เพิ่งได้กำไรมาแค่300เอง เอามาคูณมาขอตัวคูณ ได้ไหมนี่ องุ่น องุ่น ยังไง ยังไง กล้วยมา ยังไง คูณไปดิ คูณไป คูณ6 คูณ50ไปค่ะทุกคน ดูได้เท่าไหร่อุ้ย คูณ50ดีงามมาก เฮ้ย ทุกคนตอนนี้ได้กำไรรัวๆเลยจ้า เอาโปรยเงินโปรยทองมาจ้า เอารับไปเลย 2,400 ทุกคน ตอนนี้แพมได้ทั้งทุนคืนแล้วก็ได้กำไรกลับคืนมาแล้วนะจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ อุ้ย ได้ทั้งหมด 3,800 อ่ะทุกคน ก็โอเคอยู่นะ ลงทุนแค่ 1,100 เนาะ ซื้อ แล้วก็ได้กลับคืนมา โอ้ ได้กำไรก็โอเค อ่ะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้แพมขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยแนะนำเลยนะ มันก็ดีอยู่นะทุกคน มันก็แตก มันก็จ่ายให้อยู่นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แพมด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย